สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อม TUTV Gen สามค่ะ
เป็น TUTV Gen สามครับผม โอ้โห วันนี้เป็นเทปพิเศษมากครับอ๋อมเรามาอยู่กันนอกสถานที่ฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ชุมชนปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองฮิค่ะ
ใช่ครับผมและถ้านึกถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเนี่ยสามารถไปเช้าเย็นกลับได้เนี่ยระยองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วที่นี่เนี่ยเป็นจังหวัดบ้านเกิดออมด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง
ไหนลอง test คำขวัญหน่อย
ได้คำขวัญนะคะ
อ่ะ
จังหวัดระยองก็คือ ทะเล ทะเลทะเล
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอ๋อมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่นี่คนระยองจริงวะเนี่ย
ทะเลทะเลทะเลตำระบันชาวเกาะ
คนระยองจริงปะวะเนี่ย
คนระยองจริงๆ
เอาดีๆคำขวัญรู้ไหม
คำขวัญรู้จริงๆผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก
อ่ะ โอ้โหเป๊ะมากครับผม และเมื่อเช้านี้นะฮะเราสองคนเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆมาแล้ว
เออ
ขอบอกว่าเด็ดมากจริง
ใช่ แต่เราเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวไร้สาระไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับ ใช่แน่นอน เพราะว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยโอ้โหร่วมพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับ สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริง
เป็นเหตุผลที่เราต้องมาที่นี่
อ่า ใช่แล้ว
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปฟังข้อมูลดีๆนะคะจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จากคนในชุมชนกันดีกว่าค่ะว่าธรรมศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับโครงการนี้
ครับ ครับ ไปกันเลย
ไปชมกันเลยค่ะ
จากการที่เรามีงานหลักของเราทำแล้ว แล้วก็บ้านของเราที่มีอยู่กว้างขวาง เราก็เลยว่าจะแบ่งส่วนที่ของเรามีเนี่ย ให้แขกที่มาเยือนได้มาพักประดุจญาติมิตรที่มาเยี่ยมเยียนเราค่ะ แล้วของเรานะคะก็ได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยจากกรมท่องเที่ยว
และตอนนี้นะคะอ๋อมก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ดรเจียรนัยเล็กอุทัยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเรียกสั้นๆว่าอาจารย์เจียรนัยแล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในการเยี่ยมชมโครงการครั้งนี้นะคะอ๋อมอยากจะทราบว่า ธรรมศาสตร์มี ความเป็นมายังไงคะมีจุดเริ่มต้นยังไงที่อยากจะเข้ามาพัฒนาชุมชนปากน้ำประแสในครั้งนี้
อ๋อ ก็เริ่มคือทางธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็รู้อยู่เนาะว่าเราทำเพื่อชุมชนเพื่อประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นหลักหัวใจหลักของธรรมศาสตร์อยู่แล้วทีนี้อาจารย์ก็เอ่อมาเอ่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและให้ความรู้ด้านต่างๆทีนี้เราก็มาที่นี่โดยที่จะมาทำประหยัดพลังงานหาแนวทางประหยัดพลังงานให้สำนักงานให้ชาวบ้านรู้เรื่องการประหยัดพลังงานซึ่งทางท่านอธิการท่านก็สนับสนุนเต็มที่นะคะนะทีนี้เรามาเราก็รู้สึกว่าเออนอกจากอาจารย์จะมาแล้วนะก็ควรเด็กก็ควรจะได้ประสบการณ์ตรงในด้านการเรียนรู้นะคะนอกจากจะเรียนในห้องเรียนแล้วควรจะมานะคะอาจารย์ก็พาเราก็มีชมรมผู้ประกอบการนักศึกษาเราก็พามาดูนะคะมาดูว่าชาวบ้านเขาดำเนินธุรกิจยังไงเขาล้มลุกคลุกคลานยังไงอะไรยังไงส่วนทางด้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาที่เกี่ยวข้องด้านสถาปัตย์ด้านอะไรเนี่ยเราก็เอาลงพื้นที่นะคะโดยภายใต้การสนับสนุนของเรากับคณะที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วนักศึกษาเป้าหมายอันหนึ่งที่อาจารย์อยากได้คืออยากได้ให้นักศึกษาได้ลงทำจริง
ค่ะ ค่ะ
คือแทนที่จะอยู่ในห้องเรียนแล้วก็นั่งเขียนงานเขียนอะไรไปโดยที่งานอาจจะขึ้นหิ้งอย่างที่เขาบอก
ค่ะ
อันนี้มันจะไม่ขึ้นหิ้งมันจะเป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ได้ใช้จริงๆแล้วเด็กก็จะมีประสบการณ์ว่าในการที่จะมาใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงานจริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงจะต้องปรับตัวยังไงจะต้องมีเอ่อมีอะไรที่มันไม่เหมือนในมหาวิทยาลัยนะอันนี้ก็นักศึกษาก็จะได้ในส่วนนี้ไปวันนี้ก็อาจารย์ก็บอกเออก็
อืม
happy นะในตัวเองนะคะในใน
ใช่ค่ะก็ ตรงตามจุดประสงค์เลย
ตามจุดประสงค์เลยนะคะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
และตอนนี้นะคะอ๋อมก็อยู่กับนายอำเภอแกลงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูอยากจะถามว่าเอ่อความรู้สึกของท่านนายอำเภอนะคะในการที่ธรรมศาสตร์เข้ามามีส่วนร่วมในการพลิกฟื้นชุมชนปากน้ำประแสเนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อผมรู้สึกว่าประชาชนชาวปากน้ำประแสนี่โชคดีมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่เดิมนั้นเนี่ยชุมชนปากน้ำประแสเนี่ยค่อนข้างจะอยู่กันอย่างยากจนข้นแค้น และเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเอ่อทางด้านการประมงนะซึ่งเป็นอาชีพหลัก ของคนที่นี่นะฮะเอ่อซบเซาลงไปเนื่องจากน้ำมันแพง หลายๆครอบครัวต้องขายเรือไปนะครับแต่เมื่อเอ่อทางเอ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จะมีหลายคณะนะครับที่มาด้วยกันทั้งสำนักทรัพย์สินทางปัญญาและบ่มเพาะวิสาหกิจทั้งคณะสถาปัตยกรรมธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็อีกหลายคณะที่เข้ามาช่วย ก็ทำให้เกิดการฟื้นชุมชนที่ขึ้นมานะจากเดิมที่ ทางชุมชนเนี่ยขาดองค์ความรู้ ขาดทิศทางขาดวิสัยทัศน์ เพราะเนื่องจากว่ากำลังที่นี่เขาอ่อนแอ สำหรับ ชุมชนแห่งนี้ที่นับจากที่ทางคณะ สถาปัตยกรรมธรรมศาสตร์หรือว่าสำนักบ่มเพาะ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะอย่างเช่น ตัวของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เรามีปลากรอบนะมีกะปิน้ำปลาอะไรต่างๆก็มีการพัฒนาแพคเกจจิ้ง
อืม ค่ะ
มีพัฒนาเรื่องการการตลาดนะฮะ การทำของชำร่วยของที่ระลึกนะครับการปรับปรุงอาคารสถานที่ รวมทั้งการจัดระบบระเบียบนะการจัดวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งตอนนี้ก็จะมีการโปรโมทเรื่องของถนนคนเดินโออิตะ ประแสไทยแลนด์นี้นะครับก็จะทำให้การพลิกฟื้นหรือการโปรโมท
อืม
ให้กับชุมชนปากน้ำประแสเนี่ยเป็นไปด้วยเร็วจะดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
จะทำให้ ชุมชนเนี่ยให้เกิดการพัฒนาแล้วก็มีอาชีพ ขึ้นมา
ครับผมมาตอนต้นรายการนะครับเราก็ได้พูดไปแล้วว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนนะครับปากน้ำประแสและตอนนี้ข้างๆของผมนะครับก็คือนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองครับผม
ค่ะ อู้
เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
ค่ะชื่อเพชรค่ะธีรวิทย์สินธุรสนักศึกษาปีที่สามคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองค่ะ
ครับเพชรครับ
นัทค่ะ อึนฮวาชอย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองชั้นปีที่สามค่ะ
อ่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แอนค่ะ นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองปีสามค่ะ
ครับนัทครับนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองชั้นปีที่สามครับ
ครับผมทางเรานะครับก็อยากจะถามแนวคิดสั้นๆนะครับของโครงการที่นักศึกษาจากคณะสถาปัตย์เนี่ยได้ทำมาครับผม
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเอ่อกลุ่มของเพชรเองก็จะเป็นแนวคิดของ ซี บี ที ค่ะก็คือเป็นการเน้นพลังชุมชนเพื่อชุมชนแล้วก็ขับเคลื่อนโดยชุมชน
อืม อืมแล้วพี่นัท
ค่ะ ก็ส่วนนั้นนะคะ กลุ่มนั้นก็เป็นแนวคิดของเอ่อเชิงท่องท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ก็จะเน้นให้ประยุกต์แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมนะคะ แล้วก็สร้างใหม่ค่ะ แบบเราก็จะดูว่าอะไรที่เหมาะสมกับที่นี่
อืมอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ค่ะ กลุ่มเราก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ Eco Tourism นะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศค่ะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของประแสค่ะ
อืมกลุ่มสุดท้าย
ครับของเราจะเป็น cultural tourism นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเชิงวัฒนธรรมเพราะว่าเขามีของดีอยู่แล้วแล้วก็พยายามผลักดันให้มันเด่นขึ้นไปประมาณนี้
อืม ค่ะแล้วก็อยากจะรู้อีกคำถามหนึ่งนะคะว่า จากที่เราทำโครงการมาทั้งหมดนะคะพบปัญหาอะไรที่เราควรจะช่วยกันเร่งแก้ไขทั้งธรรมศาสตร์แล้วก็ทางชุมชนนะคะมีใครตัวแทนตอบได้ไหมคะ
อืม ครับก็
อ่ะโอเคได้
นี่ก็ได้ฮะก็คือถ้าหลักๆเลยอ่ะปัญหาของในตัวชุมชนเองก็คือความสามัคคีกัน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยครับมันต้องมีความสามัคคีอย่างเช่นแผนของเราเกี่ยวกับผังเมืองเนี่ยฮะก็ต้องมีการร่วมมือระหว่างภาครัฐแล้วก็ประชาชนก็คือควรจะผลักดันตรงนี้ให้มาก
อืม อืม ค่ะเรียกได้ว่าความสามัคคีนี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลย
ๆใช่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับ เห็นไหมครับว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานะครับเป็นมหาวิทยาลัยธรรมเป็นมหาวิทยาลัยที่ทำเพื่อประชาชนนะครับ
ใช่แล้ว
และอย่างในโครงการในครั้งนี้นะครับนักนักศึกษาของเราเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาชุมชนนะครับสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองครับผม
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะหน้าตาดีแล้วก็มีจิตใจดีอีกด้วยนะคะธรรมศาสตร์ของเรา
ใช่ครับผมโอ้โห
อ่าถ้าอย่างนั้นต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ทำไมกันครับ
อ่ะ
เชิญพี่เชิญ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคครับผม
โอ้ไม่ตกเรียบร้อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
พี่สุกิจใช่ไหมคะ
ับสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เล่นจนไม่หลุดเลย
อ่า
เออไม่เลย
ค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ดื่มดื่มน้ำครับ
โอเคค่ะชาใบขลู่
โอ้ขอบคุณครับ
ชาใบครูฮะ
ใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าผลผลไม้ไอ้พื้นถิ่นของเราครับ
ไฮไลท์เลย ค่ะ
ชาสมุนไพร
ครับ
ก่อนอื่นสวัสดีพี่สุกิจก่อนนะคะสวัสดีค
ครับผม ได้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัส่ดี
ะ
ับสวัสดีครับและนี่ก็คือพี่สุกิจนะครับเจ้าของเกตแก้วโฮมสเตย์นะครับซึ่งเป็นโหเรียกได้ว่าเป็นโฮมสเตย์ที่มีชื่อเสียงในย่าน
ครับ ครับ ครับ
ใช่แล้ว
นี้เลยเนาะอ๋อม ใช่อ่าวันนี้นะฮะเราได้มาเที่ยวที่เกตแก้วโฮมสเตย์เนี่ยอยากถามนิดนึงว่าข้อดีจุดเด่นของที่นี่เนี่ยคืออะไรครับ
ครับ อ๋อก็คือว่าเราบ้านเราของเราเนี่ยติดชายน้ำ
ครับ
อืม
ครับทุกหลังที่ติดชายน้ำเนี่ยจะมีเอ่อได้เปรียบของในการเดินโฮมสเตย์แขกก็จะชอบเรื่องริมน้ำ
ครับ
มีการเล่นน้ำได้ตกปลาได้สังเอ่อสถานการณ์ได้ดูว่าชาวประมงทำงานกันยังไงมีการกู้อวนโปะกู้ปลากันยังไงครับ
อืม
อืม
โอ้โฮ
ครับผมแล้วกิจกรรมก็ชายหาดเราก็คาดถอยได้
ครับ
อืม
ครับ
กระโดดลงไปเล่นน้ำได้ไหมคะ
กระโดดเล่นน้ำที่แพเนี่ยของลุงเอง
อา
อ๋อจริงเหรอเล่นได้ด้วย
<laughs> ครับครับมีเรือแคนูให้สองลำให้พายเล่นครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากเดี๋ยวต้องลองสักหน่อยไหมอ๋อมวันนี้
โอ้โห คุ้มคุ้มเลยลองซะหน่อยถ้างั้นพี่สุกิจอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทุกๆคนไหมคะว่าเออจะชวนมาเที่ยวยังไงให้รู้จักชุมชนปากน้ำประแสมาก
เออ
ครับกระแสของเราเป็นเชิงอนุรักษ์นะฮะเป็น
ขึ้นนะคะ
ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติหมดเลยยังเป็นดิบๆอยู่เราอยากให้มาดูว่าวิถีของเราเราเราทำกันยังไงแบบชาวประมงกระแสเราประมงทำประมงประมาณ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วหลังจากนั้นประมงไม่ค่อยดีแล้วก็หันเหตามธุรกิจตัวอื่นพอดีสะพานของท่านสินก็ทำเสร็จแล้วเราก็คิดว่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของเราพอดีท่านนายกของเราเทศบาลของเราเนี่ยทำสะพานบล็อกเวย์มีเรือรบหลวงประแสมันมีจุดท่องเที่ยวของเราอยากหลากหลายชาวบ้านของเราที่พร้อมอย่างผมพร้อมบ้านไม่ได้ทำอะไรก็พัฒนาเป็นรูปแบบโฮมสเตย์ครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ดีเลยก็อยากจะให้แบบคนมาท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ
ครับผมชักชวนฮะยังราคาก็ไม่ได้สูงเกินไปครับ
ใช่ครับ
อ่
อ
ชาวบ้าน
า
า
ของเราพออยู่กันได้
อืม
ครับ
ใช่
ค่ะ
อาหารทะเลก็สดๆครับ
ถูก ถูกถูกอาหารก็อร่อย
ใช่
ครับ
คุ้มที่พักก็โดดเล่นน้ำได้เลยส่
อาใช
บาย
ใช่ครับ
ครับผม
ๆเจอแถมเจอเจ้าของใจดีอย่างนี้ด้วย
อา
<laughs> ขอบคุณครับ
รูปหล่อด้วยอ่า
อา
<laughs> ใช่
ต้องการส่วนลดหรือเปล่า <laughs>
<laughs> ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ครับ
คนไทยก็ต้องการที่จะช่วยกันเนาะท่องเที่ยวกันในประเทศไทย
ใช
ให้พัฒนายิ่งขึ้นค่ะ
่
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุกิจมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่
ครับขอบคุณครัับ
บ
ะ โอ้
โอ้โห
ยถึงแล้ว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 ธรรมศาสตร์พี่เปรม
ถึงแล้ว ใช่ครับผมเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โห
เหนื่อยมากเลยแต่ว่าก็คุ้มค่าเนาะพี่เปรม
ครับ ใช่คุ้มค่ามากกับทริปนี้นะครับเพราะว่าทำให้เราสองคนเนี่ยรู้ว่าจังหวัดระยองเนี่ยก็มีพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่น่าสำคัญที่น่าไปมากๆใช่
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆอย่าลืมไปเที่ยวที่ชุมชนปากน้ำประแสจังหวัดระยองกันด้วย
ใช่แล้วครับผมและสำหรับงานต่อไปนะครับ
ค่ะ
TUTV จะพาไปติดตามกิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามกับพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ